ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับตัวถุงมือใหม่นะครับที่อยู่ใน Slap Battle นะที่อัปเดตมาล่าสุดเลย นั่นก็คือถุงมือ Spoonful นั่นเองซึ่งวิธีการรับมารับไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ก็อย่างแรกนะครับให้เราหยิบถุงมือไทคูนมาหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการกด E วางตัวไทคูนก่อนนะครับ ต่อมานะครับให้เรากดปุ่มคลิกสีเขียวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ตัว auto มานะครับเมื่อเราได้ตัว auto เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบ ห้าพัน นะครับเมื่อครบ ห้าพัน เราก็จะได้ตัวเหรียญตาแบบนี้มานะครับก็เดี๋ยวเราไปดู skill ของถุงมือนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะตัว skill ของถุงมือนี้นะครับก็คือเมื่อเราทำการกด E เสร็จแล้วนะครับตัวเราก็จะลอยอย่างนี้นะครับและให้เรานะครับทำการหันมุมกล้องนะครับแล้วก็ให้เราทำการกด E อีกรอบนะครับนะก็คือมันจะเป็นการพุ่งชนนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกรอบนะครับ ครับก็ skill คร่าวๆของตัว Spoonful ก็มีเท่านี้แหละแค่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ